สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ ต้อนรับกันอีกครั้งใน Fidu Daily กับแผนการทุนประจำวันนะครับ ต้อนรับกับวันพุธที่ ยี่สิบสอง มกราคม ในส่วนของแผนและผลิตภัณฑ์การลงทุนจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาติดตามกัน เริ่มต้นกันก่อนนะครับ กับการประชุมนะครับ World Economic Forum ในวันที่ สาม นะ ก็ต้องบอกว่าวันนี้ยังไม่ได้มีความคืบหน้าทางเศรษฐกิจอะไรที่มีการแถลงจากธนาคารกลางทั่วโลกนะครับ รวมถึงยังเป็นที่จับตามองครับกับ President Trump Speak นะครับ ซึ่งจะมีการแถลงในเวลา ห้า ทุ่มประเทศไทยในวันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม มกราคมเนาะ ก็สำหรับครอบครัว Fiducenterz นะครับ เดี๋ยววันพฤหัส ให้หายคิดถึงกันเลย เดี๋ยวเราอยู่กันยาวๆนะ สองทุ่มครึ่งนะครับ ยาวไปนะครับ อาจจะแวบมาอีกทีหนึ่งตอน ห้า ทุ่มเนาะ ก็เดี๋ยวให้เป็นเรื่องของพรุ่งนี้สำหรับวันนี้เนื่องจากไม่มีตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจครับ วันนี้เราไม่ได้มีพา live trade เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตสถานการณ์กันนะ เนื่องจากว่าหลายๆสินค้าในส่วนของปัจจัยเชิงเทคนิคเนี่ย มีความน่าสนใจทีเดียวเมื่อเรานำเอาองค์ประกอบนะครับ ในส่วนของปัจจัยทางสงคราม การเมือง แล้วก็การเงินมาวิเคราะห์นะ เอาละเดี๋ยวเราไปดูที่ heat map กันในส่วนของกลุ่ม currency pair ครับ หลังจากความผันผวนตลอดทั้งสัปดาห์ ภายในวันนี้เองในกลุ่มของดัชนีดอลลาร์นะครับ ยังคงแข็งค่าขึ้น เห็นได้ชัดเจนจาก heat map นะ แดงทั้งกระดานเลยนะครับ ส่งผลดังกล่าวเนี่ยแสดงว่าดัชนีดอลลาร์มีความแข็งค่า และแน่นอนถ้าดัชนีดอลลาร์มีการแข็งค่าครับ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นคู่ผกผัน ย่อมมีการปรับตัวอ่อนค่าลงนั่นเอง เดี๋ยวเราไปติดตามกันว่าตัวไหนเหมาะสมที่จะ ใช้เข้าเก็งกำไรกันได้บ้างนะ มาที่ ดี เอ็กซ์ วาย กัน สำหรับ ดี เอ็กซ์ วาย ครับ หลังจาก นะครับทำ triangle ไว้นะฮะ ตอนนี้เหมือนจะเริ่มเกิด pattern นะครับ การดีดตัวกลับแล้ว เมื่อพิจารณาใน time frame หนึ่งชั่วโมง เราจะพบว่าเป็นลักษณะของการ drop base drop ชัดเจนนะครับ พักฐาน พักฐานเรียบร้อยแล้วติดกรอบแนวรับนัยยะสำคัญ อ่า แนวรับก็คือแนวรับนะ ถ้ารับอยู่แสดงว่าก็ยังขึ้นต่อได้นะครับ แสดงว่าแนวรับตรงบริเวณนี้มีความแข็งแรงมากพอที่จะทำให้ราคาดีดตัวกลับเนาะ และแน่นอนถ้าดัชนีดอลลาร์ดีดตัวกลับครับ ไม่ว่าจะ new high หรือเปล่านะ อย่างน้อยแค่ดีดขึ้นมาเก็บกรอบ fair value gap สั้นๆสำหรับวันนี้นะ ดีดเท่านี้ ก็ส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์นะครับทำงานแล้ว ดัชนีดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะครับ จากการดีดตัวกลับดังกล่าว จะส่งผลให้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นคู่ผกผันไม่ว่าจะเป็นทองคำน้ำมันบิตคอยน์เกิดการย่อตัวพักฐาน เดี๋ยวไปดูทีละผลิตภัณฑ์นะ ผมมาที่ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี กันก่อนนะครับ สำหรับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี ในวันนี้เริ่มมี engulfing ชัดเจนแหละนะ ก็มีโอกาสที่ราคาจะกลับมาย่อพักฐานที่ pivot point นะ สองเจ็ดสองสี่ นะครับ ก็มี fair value gap ทิ้งเอาไว้อยู่ที่บริเวณ สองเจ็ดสามหนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็นราคาที่ราคา break ผ่านเมื่อวานนั่นเอง เมื่อวานมีการ break out เนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการย่อ retest นะครับ ก็เดี๋ยวรอราคาย่อลงมา retest นะครับ หาจังหวะอีกทีหนึ่งก็สำหรับใครที่จะเก็งกำไรฝั่ง sell จะมีความได้เปรียบมากกว่านะครับ เล่นเก็งกำไรสั้นๆ กับราคาที่ย่อลงมาปิด gap ราคาในบริเวณ สองเจ็ดสามสาม ตรงนี้ นะฮะ เอาละ ขารับกับการแข็งค่าของดอลลาร์ครับ Bitcoin อีกเช่นเดียวกันเนาะ BTC USD ตามแผนเมื่อวานนะครับ ดีดขึ้นมาทดสอบ หนึ่งแสนเจ็ดพัน เรา sell เมื่อวานได้ไหม แสดงว่าวันนี้ Bitcoin ยัง follow ตามแผนเมื่อวาน แสดงว่าตอนนี้พักฐานอยู่กำไรแล้วนะครับ เข้า หนึ่งแสนเจ็ดพัน ตอนนี้ หนึ่งแสนห้าพันเจ็ดร้อย ยังลุ้นต่อได้ไหมลุ้นต่อนะ ไปที่ ที พี ถัดไป หนึ่งแสนสี่พัน นะครับ แล้วก็ลุ้นตามแผนเมื่อวาน ยังมีโอกาสลุ้นปิด นะครับ pivot point อยู่นะครับ ดีดเด้งเล่นขายนะ สำหรับราคาน้ำมัน follow ตามแผนเมื่อวานใช่หรือไม่ นะครับคำตอบคือใช่นะ ราคายังอยู่ในกรอบที่น่าสนใจนะครับ ดีดตัวขึ้นไป เจ็ดสิบแปด ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ผ่านไหมไม่ผ่านนะครับ ราคาปรับตัวลงมานะ เจ็ดสิบแปดจุดสาม แล้วย่อตัวลงมายาวๆเลยปื๊ด retest ตรงนี้นะครับ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่ ก็บริเวณ neckline แสดงว่าเป็นอะไรครับ เป็น คิว เอ็ม ไม่ใช่ คิว เอ็ม แอล เนาะ ราคาก็ปรับตัวลงต่อได้เลย ดีดเด้งเล่นขายตามแผนเมื่อวานเช่นเดียวกัน แสดงว่าราคาวันนี้นะครับ จะตรงตามแผนที่เรารอใน Fidu Daily เมื่อวานเนาะ หลาย ๆ ผลิตภัณฑ์ ที่โชคดีของเราก็คือ ยู เอส สามสิบนี่แหละ เราไม่เทรดแล้วมัน new high นะ ถ้าเทรดก็น่าจะ เอส แอล นะฮะ ตรงนี้นะ เรียกได้ว่า เขาเรียกว่า รู้ทันนะ รู้ทัน เพราะว่าความเชื่อมั่นที่มีต่อนโยบายทางการเมืองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น executive policy นะครับ หรือ strategic policy ของรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับ Trump governance เนี่ย ก็ต้องบอกว่าส่งผลให้เกิดความเชื่อมั่นต่อตลาดการลงทุนของนักลงทุนมากมายมหาศาลเลย ตัว ยู เอส สามสิบ ก็เลยวิ่งไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านนะครับ เดชะบุญแนทร้อยเรา เรียกได้ว่า เอส แอล คือเก่านะ ก่อนจะ เอส แอล นะครับ อย่างน้อยนะครับ ยังมีการสวิปลงมาให้ได้มีโอกาสทำกำไรนะ ก็ถือว่ารอดไปนะครับ ถ้าเมื่อวานไม่ฟุบลงมาก่อนนี้น่าจะโดนนะ ตรงนี้ก็ S วิ่งขึ้นมา ปิดเป้าสุดท้ายของ Premium Zone นะครับ เพราะฉะนั้นก็ในส่วนของ เอ็น เอ ร้อยกับ ยู เอส สามสิบ น่าจะ wait and see ก่อนนะครับ เนื่องจากว่ามีความผันผวนจากความเชื่อมั่นของนักลงทุนและสถาบันการเงินที่มีต่อนโยบาย Executive Policy นะครับ ที่มีการ Executive Order ไปของคุณทรัมป์นะ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายทางการเมืองต่างๆ รวมถึงนโยบายของทีมเศรษฐกิจจาก Project Doge เมื่อวาน Project Doge ออกมาแล้วนะฮะ เหรียญมีมนะฮะ เหรียญ Doge นะ ใช้เหรียญ Doge เป็น เขาเรียกว่าอะไรดี เป็นสัญลักษณ์เป็นมาสคอตนะครับ Doge เหมือนกันนะครับ Develop of Governance นะครับ สุดยอดมาก อ่ะ ทีนี้น่าจะครบถ้วนในแต่ละผลิตภัณฑ์แล้วหลักๆ น่าจะยึดตามโครงสร้างของแผนเมื่อวานนะครับ โดยหลักๆผลิตภัณฑ์ที่เป็นคู่ผกผันกับดัชนีดอลลาร์เราจะดีดเด้งเล่นขายเป็นหลักเนาะ แล้วก็สำหรับครอบครัว Fiducenterz ถ้าคิดถึงการเดี๋ยวพรุ่งนี้ฝากมาติดตามกันด้วยนะครับ กับ Fidu Live นะ เป็นการไลฟ์สดของครอบครัว Fiducenterz เพื่ออัปเดตสถานการณ์นั่นเอง แล้วก็สำหรับสมาชิกนะครับสำหรับสมาชิก เดี๋ยวเรารออัปเดตสถานการณ์กันอีกทีหนึ่งโชคดีมีกำไรในการลงทุนทุกคนครับสวัสดีก็สวัสดีครับ แล้วพบกัน